การลงทุนเนี่ยเคยคิดไว้ในใจว่ายังไงเข็ดแล้วก็จะไม่กลับมาลงทุนอีกแล้วสวัสดีครับผมบาสธรรมวิทจิราสินปานุรักษ์นะครับปัจจุบันผมอายุ40ผมทําอาชีพที่ปรึกษาการลงทุนอิสระอยู่ปัญหาที่ผมเคยเจอเนี่ยต้องเล่าให้ฟังตอนนั้นปี55ผมยังเป็นวิศวะอยู่ผมเริ่มลงทุนตอนนั้นเลยโดยที่มีรุ่นพี่เนี่ยเขามาชักชวนการลงทุนเขาก็ส่งพอร์ตให้ดูเนาะว่าเอ้ e y, วันนี้บวก3%บวก5% สิ่งที่เราเห็นอย่างนั้นนะเราก็อยากจะเป็นบ้างเราก็เลยสอบถามเขาว่าเออต้องลงทุนตัวไหนอะไรยงไงเราไม่มีความรู้เลยไม่มีอะไรสักอย่างเลยเราก็เลยลงทุนตามเขาไปเรื่อยๆครั้งแรกที่ผมลงทุนผมจําได้เลยที่เงิน5 0,000บาทหมดครั้งที่2เอาใหม่หมดครั้งที่3แสนหนึ่งเลยเพราะอยากจะเอา5้าหมืสครั้งคืนไงหมดอีกครั้งที่สเหลือแสนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยไม่เหลือ <laughs> มันเลยเข็ดพอทีนี้ปุ๊บ เราค่อยๆมีสติเนาะพอเวลาเนี่ยมันผ่านไปเรื่อยๆสักปี60เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเงินฝากธนาคารดอกเบีย้ยยิ่งลดลงลดลงลดลงเราเริ่มรู้สึกแล้วเราเริ่มชะงนใจว่ามันไม่พอแน่แล้วเราต้องทำยังไงวะเรากลับมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอตอนนั้นที่เราพลาดไปมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ เราก็เลยเริ่มศึกษาหาความรู้มาเริ่มจากการซื้อหนังสือมาอ่านเทคคอร์สเข้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ข้อมูลดีมากเลยแต่มันก็มีความขัดแย้งกันระหว่างหนังสือสองเล่มผมยกตัวยอย่างเล่มนึงบอกว่า PE สูงดีเล่มนึงบอกว่า PE ต่ำดีทั้งคู่เลยสุดท้ายผมไม่รู้จะเชื่ออะไรไม่รู้จะใช้อะไรบางทีลง PE ต่ำอา้าวสูงวิ่งบางทีลง PE สูงอา้าวโดนอีก อย่างเงี้ยผมก็เลยไม่กล้าลงทุนเลยนะไม่กล้าเลยดูมาเรื่อยๆืศึกษามาเรื่อยๆทีนี้โชคดีที่ผมมาเจอคลิปของอาจารย์อดิสรโดยบังเอิญทาง YouTube ฟังเขาประมาณสักส3คลิปแล้วเราเข้าใจเนาะเรารู้สึกว่าคนเนี้ยสื่อสารรู้เรื่องตอนนั้นจำได้เลยประโยคที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าต้องติดตามต่อคือ เราซื้อบริษัทที่ดีเราชนะแค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าเราอยากจะเป็นผู้ชนะเนี่ยเราต้องซื้อในราคาที่ถูกด้วยเฮ้ยแล้วมันทำยังไงวะเท่านั้นแหละโอเคอาจารย์แกเปิดคอร์สผมก็เลยเข้าไปเรียนผมได้ข้อสรุปอยู่2เรื่อง1ของอาจารย์เป้งเนี่ยเข้าใจง่าย2ใช้ได้จริงผมเข้าใจแค่3ขั้นตอนเนี่ยเราก็สามารถลงทุนละห คัดแยกก่อนบริษัทดีบริษัทร้ายบริษัทร้ายเราไม่ยุ่งอยู่แล้วเรายุ่งแต่บริษัทดี2ดีเนี่ยเราคิดไปเองหรือว่ามันดีจริงๆมันมีบทที่จะพิสูจน์อะที่อาจารย์เขาสอนนะเรื่องนี้เราก็จะดูจากงบการเงินซึ่งดูไม่กี่ข้อเลยสบายมากแล้ว3เนี่ยเราประเมินประเมินมูลค่าหุ้นว่าอีกส0ปีข้างหน้าเนี่ยถ้ามูลค่าหุ้นเนี่ยคือร้อยบาท วันนี้ราคา10บาทเราซื้อไหมซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็โอเคก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันยากตรงไหนถ้าเรารู้ทุกอย่างอย่างนี้แล้วอ่ะผมว่าการลงทุนก็ไม่ใช่เรื่องยากของทุกคนละแล้วโชคดีของผมถือว่าเป็นโชคดีของผมก็แล้วกันว่าไอตอนปี6กสามเนี่ยมันช่วงโควิดพอดีเลยอ่าแต่คุณคิดเอานะถ้าคุณยังใช้ไม่เป็นต่อให้โควิดมันจะมาอีกกี่ครั้งคุณก็ไม่กล้าลงทุน โชคดีของผมที่ผมมีความรู้มีทักษะผมเลยกล้าลงทุนสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเนี่ยนับจากวันนั้นเนี่ยมาจนถึงวันนี้เนี่ยบวกร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าก็ต้องบอกว่ามันมันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยเปลี่ยนทัศนคติการลงทุนเปลี่ยนทุกอย่างมีเพื่อนผมมาถามว่าคอสนี้ดีขนาดไหนเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันนะผมจะบอกเพื่อนของผมคนนั้นว่าลูกผมเนี่ย คอร์สเนี้ยคือมรดกทางความรู้ที่ผมจะต้องส่งต่อให้กับลูกผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจในส่วนของการลงทุนแนว VI นะผมแนะนำคอร์สนี้ตอบโจทย์แน่นอนผลลัพธ์เนี่ยถ้าคุณคาดหวัง15-20%ต่อปีเนี่ยเป็นไปได้